สัตวแพทย์ผ่าตัดด่วน แม่อดทน สิงโตวัย สิบสี่ ปี จู่ๆผิดปกติแทะหางตัวเอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีรายงานทีมสัตว์เทพ ผ่าตัดศัลยกรรมหางสิงโต หลังพบภาวะผิดปกติกัดแทะหางตนเอง โดยพบว่าสิงโตแทะหางตัวเองชื่อว่าแม่อดทนอายุ สิบสี่ ปีเพศเมีย มีประวัติเป็นโรคหัวใจโดยทางเจ้าหน้าที่ยังไม่เผยถึงสาเหตุความผิดปกตินี้ รายละเอียดจากทางกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุ นายอนันต์ศรีผุดผ่องหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวาก และศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก รายงานว่าทีมสัตวแพทย์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวาก ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก และ ทีมสัตวแพทย์กลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ทำการผ่าตัดศัลยกรรมหางสิงโต เพศเมียชื่อแม่อดทน อายุ สิบสี่ ปี มีประวัติเคยเป็นโรคหัวใจ หลังพบว่าแม่สิงโตมีภาวะผิดปกติโดยมีกัดแทะหางของตนเองมาตลอดติดต่อกันเป็นระยะเวลารวม ห้า วัน ทีมสัตวแพทย์จึงตัดสินใจทำการรักษาโดยวิธีการศัลยกรรมผ่าตัดกระดูกหางเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาสพย.ณัฐนนท์ ปานเพชร นายสัตวแพทย์ชำนาญการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากและ ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก และสพย.ทัชพันธ์ลีลาพตะนายสัตวแพทย์ กลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า พร้อมทีมสัตวแพทย์ได้ทำการรักษาโดยเริ่มการยิงยาสลบและให้ยาดมสลบจากเครื่องดมยาสลบ เนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาผ่าตัดค่อนข้างนาน ประกอบกับสัตว์มีอายุที่มาก ทีมสัตวแพทย์จึงตัดสินใจใช้เครื่องดมยาสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด สภาวะการหายใจระหว่างการผ่าตัดปกติ ไม่พบการกลั้นหายใจชีพจรเต้นเบากว่าปกติเล็กน้อยค่าออกซิเจนในกระแสเลือดปกติ จากนั้นทำการผ่าตัดกระดูกหางผ่าตัดเนื้อตายโดยรอบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ทำการให้สารน้ำผ่านทางหลอดเลือดดำ โดยสัตวแพทย์ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อแผล ทำการเย็บปิดแผล และทำการฉีดยาฆ่าเชื้อแบบออกฤทธิ์ในกระแสเลือดได้ยาวนาน เจ็ด วัน ทำการฉีดยาลดปวดลดอักเสบ ชนิดออกฤทธิ์กดอาการปวดได้ดีระดับการผ่าตัดกระดูก ทำการเจาะเก็บเลือด เพื่อส่งตรวจสุขภาพทางห้องปฏิบัติการทางสัตวแพทย์ จากนั้นทำการฉีดยาฟื้นสลบและสัตว์ฟื้นสลบปกติ โดยทีมสัตวแพทย์ยังคงต้องเฝ้าระวัง ดูอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากสิงโตตัวดังกล่าวนี้ มีอายุที่มากและมีประวัติเคยป่วยโรคหัวใจ สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า Wildlife Conservation Office Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวาก ขอบคุณกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช